ยังเป็นน้ำร้อนอยู่ก็คือรอมะกรูดก็ไม่ไม่ต้องรอจ้าเอามะกรูดมามันแข็งอยู่ใช่ไหมเย็นอยู่ใช่ไหมคุณก็เอาน้ำสะอาดผ่านมันแป๊บเดียวมันก็ เออก็ต้มน้ำให้มันร้อนขึ้นอาจจะเดือดเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเดือดลงไปมันก็แปดสิบองศาพอดีอะไรอย่างเงี้ยจบ
โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยไปนะคะกับเจลอาบน้ำสระผมมะกรูดนะคะซึ่งแบบ
อืม มีคนดูเราไหมเนี่ย
ซึ่งโอ้หญิงติดตามอยู่เยอะเลยค่ะซึ่งแบบละเอียดมากนะไปลองทำกัน
ค่ะ
แต่ว่า
ถ้าเราเติมอะไรนะ
คุณพี่ยังถามอีก
อัญชันอ๋อนี่คำคือคำถามที่ดีมาก
นี่อัญชันอีก
ถ้าเราเติมอัญชันล่ะ อัญชันทำให้เลือดไหลเวียนดีก็จริงแต่อัญชันจะตัดติดกับมะกรูดค่ะอ่า
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดคุณใส่อัญชันเยอะผมจะกระด้างแข็งแทนที่จะดี เพราะฉะนั้นถ้าใส่แบบอาจารย์คือใส่นิดเดียว ที่เห็นแชมพูนั่นก็ใส่ไม่ไม่เยอะนะหนึ่งกรัมต่อหนึ่งกรัมอะแค่นั้นเองเออ
ค่ะ ค่ะ
อย่าใส่เยอะไม่เอาแบบว่า เน้นๆอัญชันอาจารย์เคยทำมาแล้วทำมาหมดแล้วแล้วก็โดนด่าไง แบบบ้านเรืออัญชันมากนี้ใช่ไหมแล้วก็ประโคมใส่เข้าไปนี่มันเลยเฮ้ยจะไม่แชมพูเพื่อนเพื่อนก่อนคนอื่นยังไม่กล้าด่าไงแชมพูแก้วรสนี้ใช้แล้วผมกระด้างจังเอ้า นี่ add up ให้เลยนะ พิเศษให้บวกให้อะไรเงี้ยปรากฏว่าแย่ค่ะใส่นิดเดียวอืมถ้าจะใส่นะ
ค่ะทีนี้ค่ะเห็นนะจั่วหัวไว้ว่าจะมีแถมอะไรนะยาแก้ไอมะกรูดทำยากไหมคะ
เอ้าเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วปอกเปลือกเออปอกอย่างนี้เป็นอย่างนี้ล้างสะอาดใช่ไหมคะไม่เอาแกนจ้า
ค่ะ
อ่า
อืม
ปะหั่นไม่ต้องปานี่ด้วยบางคนก็ไปหั่นแว่นเอา อะไรไหมจิ้มฟันจิ้มฉันทำเสร็จไปสิบโลแล้ว <laughs> เธอเพิ่งครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหั่นหั่นหั่นแค่ไม่เอาแกนไม่เอาเม็ดโอเคไหมคะใส่ไปในโหลใส่สักสามส่วนสี่เมื่อกี้เขาบอกกันมาแล้วสามส่วนสี่นะคะน้ำตาลถ้าไม่ชอบหวานใส่หนึ่งส่วนสามของสามส่วนสี่
ค่ะ
<laughs> งงปะก็คือใส่ไปนิดนึงถ้าไม่ชอบหวานแล้วก็ใส่ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าใส่น้อยเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ คือมันจะรักษาอะไรเขาเรียกว่ากระบวนการหมักไม่ดีพออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นฝ้าเป็นอะไรง่ายอะไรอย่างเงี้ยแหละอ่ะคราวนี้นะ ก็คือมันจะเป็นจุลินทรีย์คนละตัวคือถ้าเกิดเราใส่น้อยเกินไปอาจารย์จะสอนหมักน้ำส้มสายชูผลไม้ใช่ไหมอันนั้นจะใส่น้ำน้ำตาลน้อยมากถ้าสังเกตดูและจะไม่ได้ใส่วันแรกๆด้วย มันจะเป็นการคัดเชื้อโดยการใช้เงื่อนไขการหมักสภาวะแวดล้อมการหมักที่ต่างกัน จะมีจุลินทรีย์บางตัวชอบแบบนี้จุลินทรีย์แบบนี้ชอบแบบนี้ไม่เหมือนกันอ่าถ้าอยากได้แบบนี้ก็คือใส่น้ำตาลไปประมาณสักหนึ่งส่วนหนึ่งต่อหนึ่งของมะกรูดเออบางคนมีเมื่อกี้ที่เขาถามชั่งยังไง ไอ้หนึ่งต่อหนึ่งอะไรที่ว่ามันชั่งยังไง กะเอาด้วยสายตาก็ได้กะโดยปริมาตรนะคะไม่ต้องเป๊ะมากหรือว่าหั่นหั่นหั่นเสร็จใส่ชามก่อนอย่าเพิ่งใส่โหลสิใส่ชามแล้วก็ชั่งนะแล้วก็ชั่งน้ำตาลอ่าแล้วคราวนี้บางคนเออบางคนหลายกลุ่มเวลาเขาหมักเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลข้างบนใช่ไหมแล้วก็รอน้ำตาลละลายอะไรเงี้ย no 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 ช้า <laughs> แล้วก็จุลินทรีย์มันจะได้จุลินทรีย์หลายแบบค่ะถ้าอยากได้แบบอาจารย์ก็คือใส่น้ำตาลกับมะกรูดคลุกให้ทั่ว แต่จะไม่ค่อยมีปลาไม่มีลาแบบฟูฟ่องเออคลุกให้ทั่วเลยนะคะอ่าแล้วก็ อะไรนะเมื่อกี้ที่ว่าอะไรนะ ที่อะไรอีกนะไม่มีแล้ว <laughs> ก็อันนี้นะคะก็จะได้ ก็ประมาณเนื่องจากมันไม่ใช่การหมักที่แท้จริงมันเป็นการถนอมอาหารอยู่สักพักหนึ่งนะในช่วงแรกๆจะถามว่ากินได้ไหมกินได้เลยเพราะว่าตัวที่ออกฤทธิ์ก็คือน้ำมันหอมระเหยในมะกรูดจะกินอย่างนี้เลยได้ไหมแก้ไอเหมือนกันแกะกินได้กินไหมอ่ะ <laughs> กินอย่างนี้ก็ได้หรือใครจะกินแบบอาจารย์ก็ได้กินน้ำไหมเนี่ย ก็ขมระดับน้องๆบรเพชรนิดนึงเมื่อกี้ใครกินบ้างอ่ะไม่มีเลย ชุ่มคอไหมพี่ เออมันจะขมนะมันชุ่มคอ
โอ้ มีคนบอกอร่อย
อ่ะใส่เกลือเป็นการถนอมอาหารค่ะ
อืม
ถ้าพี่จะหมักแบบถนอมอาหารใส่ได้ แต่ถ้าพี่จะหมักไปแบบชอบความซู่ซ่าอลังการแบบหนูอย่างเงี้ยไปไม่ได้ เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนั้นไม่ชอบอ่า แต่เป็นการถนอมอาหารไหมถนอมอาหารอยู่ได้นานใช่อ่าถ้าเกิดอยากจะแบบไปด้วยความซู่ซ่าอลังการก็อย่าไปใส่เกลือให้เขา จุลินทรีย์แต่ละแบบไม่ชอบแบบเดียวกันนะคะอืม หมดแล้วเนาะ
ครบไหมฮะครบแล้วนะ
เออถามว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนถามเมื่อกี้มีคนถามแอบแอบถามโดนแดดเป็นไรไหมอาจารย์
ค่ะ
โดนแดด เพราะว่าหมักนี่เขาชอบบอกว่าให้เก็บไว้ในที่มืดใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นจุลินทรีย์ที่อาจารย์สอนไม่เป็นไรทนทานแดดเช้าแดดเย็นมันอยู่ เพราะว่าอาจารย์มีที่แล้วก็เมื่อก่อนไม่มีมีห้องเล็กๆแล้วก็ต้องหมักแล้วก็ไปอยู่หน้าชานใช่ไหมโดนทั้งแดด ไม่รู้ว่าแดดครึ่งวันอะ มันไม่เป็นไรอยู่ได้เป็นปีค่ะอ่าไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บในที่มืดตื้อๆอะไรแบบนั้นจุลินทรีย์เราไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นเพราะว่าเราหมักเนี่ย พี เอช เนี่ยถ้าเกิดใครบีบน้ำเหมือนกันนะ พี เอช ของเขาน้ำอ่ะก็ความเป็นกรดเป็นด่างสามถ้าทนกรดได้ขนาดนั้นแปลว่าเป็นตัวแข็งแรง เนาะมันไม่เดี้ยงง่ายขนาดนั้นหรอกไม่ได้เป็นพวกอ่อนด้อยโอเคไหมอ่า ใช้น้ำตาลอะไรหมักบางคนบอกว่าต้องไม่ขัดขาวอะไรอาจารย์เคยทำแล้วเหมือนกันใช้ได้หมดแค่ว่าไม่ น้ำตาลไม่ขัดขาวมันก็จะได้ประสิทธิภาพดีมากกว่าในด้านสุขภาพเรา ถ้าเป็นแบบน้ำตาลทรายแดงมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเครื่องเครื่องยามันเป็นยาเย็นอะไรเงี้ยแค่ แต่ถ้าเราใช้แค่คิดว่าน้ำตาลเอาไปเลี้ยงจุลินทรีย์ก็น้ำตาลอะไรก็ได้อะไรเงี้ยอืม จบ
เพราะว่าพวกน้ำตาลมะพร้าวอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะ
น้ำตาลมะพร้าวก็ได้แต่ว่าไม่รู้อ่ะคือน้ำตาลพวกนั้นน่ะเนื่องจากการผลิตโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ของเขาอยู่แล้วนะบอกตามตรงเออที่ชอบอยู่ในน้ำตาลพวกเนี้ยพอเรามาทำก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงเนาะแต่เนี้ยเราใช้จุลินทรีย์ที่ชอบแบบอยู่กับมะกรูดอะอะไรเงี้ยเออมันก็จะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยอืมแต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้เหมือนกันหมดแหละอืมรสชาติไม่รู้ไม่รับประกันอาจจะได้รสชาติมะพร้าวก็แล้วแต่อาจจะดีก็ได้นะเออลองดูลองดูอืม
ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ เหนื่อยแทนอาจารย์เลยเนี่ย <laughs> ทั้งทางบ้านทั้งที่นี่แบบโอ้โหถามกันยิบมาก
เออ
แสดงว่าเขาอยากจะไปทำจริงๆ
ไปเรียนนี่ตั้ง ไปเรียนนี่เขาตั้งใจเรียนนะไปเรียนมหาลัยไม่มีใครถาม
ค่าเรียนก็ไม่ก็ไม่คิด ค่าน้ำยาที่ได้ไปก็ไม่คิดโอ้โห
เออแปลก
ไม่รู้จะขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วเนี่ย
ก็เรียนฟรีที่นี่เรียนฟรีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอาจารย์เก็บตังค่าเรียนอาจารย์ก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหน
ค่ะ โอ้ยทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่เคยโดนมาก่อนก็คือเราไปเรียนเนี่ย
อืม
ถ้าเก็บออนไลน์ใช่ไหมก็โดนไปไม่ต่ำกว่าคอร์สละพันน่ะถูกไหม เออแล้ววันหนึ่งอ่ะแค่ไอ้คนนู้นคนนี้ถามว่าไอ้นี่ใส่ยังไงใส่คือถ้าเก็บตังค์ทุกคนอ่ะอาจารย์ก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนแล้วล่ะพอละเดี๋ยวเหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่
ถามเยอะมาก ถ้าอยากจะให้ชื่นใจถ้าอยากจะเป็นการขอบคุณก็คือให้ไปลงมือทำดีกว่า
ให้ลอง เออ
ไปลงมือทำแล้วส่งการบ้านมาแล้วถ้าคุณเก่งจนขนาดแบบส่งต่อความรู้ได้ยิ่งดีเลย
ใช่ คือ ใช่ก็แค่บอกว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เราสอนฟรีแจกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่า มีคนที่เขามาสนับสนุนเราเห็นว่าแล้วเขาอยากทำสิ่งดีๆกับเราคือเหมือนกับว่าเราทำบุญคนเดียวมันก็เป็นบุญเราแต่ว่าอันนี้เราได้สร้างคนขึ้นมาเป็นการพัฒนาคนคืออาจารย์อยู่มหาลัยจะบอกว่าอาจจะได้มาเนี่ยแปดปีได้มาหนึ่งคนด็อกเตอร์อ้อยเนี่ยตอนนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วเขาอยู่กับอาจารย์แปด้ปีนะ
อืม โอ้ โอ ค่ะ
ก็เนี่ยแหละติดกันอยู่สองคนในแปดปีนะผ่านไป มันยากเด็กมหาลัยยิ่งยากเพราะว่าเขามี mindset มาเลยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราทำอย่างเงี้ยอ้าวคุณเสียสละให้ดูสิคนอื่นเขาก็รู้สึกใช่ไหมเฮ้ยไอ้นี่มาบ่นอยู่สามชั่วโมงมันได้เลยเว้ยเนี่ยแจกก็แจกฟรีใช่ไหมอ่าของก็ขายถูกบางตัวไปทำมีคนบอกอาจารย์ขายได้ไงถามจริงน้ำยาบ้วนปากไอ้เมื่อก่อนขายหกสิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบบาทโอ้โหขึ้นราคาสูงมากห้าบาทอืมผ่านไปสามปีขึ้นราคาห้าบาทอ่ะก็
ถูกมากค่ะ
ฝางนี่ก็ไม่ทำอาจารย์จะบอกว่าจะชนทุนมากเพราะว่าคุณไปซื้อฝางกิโลหนึ่งหลายร้อยนะ
ค่ะ
แต่ถามว่าอาจารย์ทำได้ไงก็คืออาจารย์ซื้อเยอะมันก็เลยถูกอะไรเงี้ยถ้าไปทำบางทีก็ชนทุนแล้วก็ขายได้ไงเนี่ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานขอบคุณอาจารย์นุ่นอย่างแรกอะ
ในอย่างเงี้ย เออไปทำไปทำ
ช่วยสนับสนุนสองคือไปลงมือทำซะจะได้ชื่นใจและคุณไปส่งต่อคนอื่นให้เยอะทั่วทั้งประเทศเลยยิ่งดี
ใช่ ใช่ คือถ้าเกิดไม่ไม่ไปสอนใครอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ต้องไปขายแพง
นะคะ ค่ะ อ่า อ่าถ้าจะขายก็อย่าขายแพงอ่า
เออเอาพอแบบเราอยู่ได้มีกำไรอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วให้คนอื่นเขาได้ใช้ของดีๆ
ค่ะ หรือ
ประหยัด
ถ้าอยากจะมาช่วยอาจารย์นุ่นได้ไหม
ก็มาแต่ว่าคือตอนนี้อาจารย์ยังระบบรวนอยู่
ขอขอแรงมาช่วยได้ไหมเอาเหรอคะ
ได้เพราะว่าจริงๆมีคนอยากมาเยอะแต่จะระบบรวนก็คือปกติอาจารย์จะทำหลังเที่ยงคืนไงมันก็ยากมีคนเคยมารอเรียนอ่ะก็ปล่อยให้มันนั่งรอ
ค่ะ เอา หลังเที่ยงคืน
<laughs> แล้วก็คือน้องก็จะงอแงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สอนสักที
นี่นี่โชคดีมากนะคะได้เรียนกันตอนช่วงกลางวัน <laughs> ทางบ้านด้วยนะปกตินี่จะมีอะไรแบบช่วงหลังแบบค่ำๆดึกๆนะ
ไม่ไหว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะโดนไปซะก่อนนะโหใช้แบบ
ใช่ระบบรวน เดี๋ยวเดี๋ยวไว้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทำได้ไงทั้งเลี้ยงเด็กทั้งเป็นอาจารย์ด้วยทั้งทำผลิตภัณฑ์ด้วย
เออ ก็มันทำมาแล้ว <laughs> ก็เลยต่อไป
นั่นสินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเอาเป็นว่าขอบคุณ
อืม ค่ะ